ดีเนาะ
อืม ดีดีอ่ะ
เนาะสระมันแบบ
อืมขอโทษ ขอโทษจริงๆ
ขอโทษ
ไม่น่าทำมันมาด้วยเลย
รองเท้าคือเพื่อนที่ดีของผู้หญิง แต่ไม่ใช่ทุกคู่นะจ๊ะ
เพื่อนที่ดี
นะ
อยู่นี่ ต้องมีเทคโนโลยีด้วยนะ
Bioprint เทคโนโลยีจาก Scholl เพื่อนที่ให้ความมั่นคง กระชับทุกก้าวเดิน Women's Collection
Score, wear a good posture.